นี่พวกแกฉันมีของมาฝากด้วยแหละ
อุ๊ย ขอบคุณนะเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรที่บ้านฉันนะมีอีกเยอะเลยนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม เออแล้วนี่วันเกิดแกใช่ปะขวัญ
อืม ใช่ใช่
วันนี้กินนี่เสร็จแล้วไปไหนกันต่อดีอะ
ค่อยคิดได้ไหมอ่ะ ตอนเนี้ยรีบสั่งอาหารกันก่อนเถอะ ฉันอะหิวจะแย่แล้ว
ได้
พี่คะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
เออช่วงนี้เชื่อเป็นไงบ้างอะได้งานหรือยัง ให้ฉันช่วยหาปะ
ก็มีสัมภาษณ์เรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้สักทีเลย
เฮ้ยเอาน่ะต้องมีสักที่แหละ ไม่ต้องเศร้า งั้นเอางี้ปะ มือเนี้ยฉันเลี้ยงเอง ดีปะ
เลิศ
โอเค ขอโทษนะคะ ที่นี่รับบัตรไหมคะ
อ๋อขอโทษนะครับที่นี่ไม่ได้รับบัตรครับผม
แล้วฉันจะจ่ายไงเนี่ย
มิน ไม่เป็นไรก็ได้ เดี๋ยวพวกฉันอะจ่ายเอง พี่คะ จ่ายด้วย เอ เอส Point ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อกี้พวกแกใช้อะไรจ่ายกันอะ
ก็ใช้ เอ เอส Point จ่ายนะสิ สามารถใช้จ่ายแทนเงินสดกับร้านค้าถุงเงินได้ด้วยนะ แถมมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า สี่แสน ร้านค้าทั่วประเทศ สะดวกสุดๆเลยแหละ
แล้วนี่ถ้าร้านไหนมีสัญลักษณ์ร้านนี้รับ เอ เอส Point แบบนี้ก็สามารถใช้ เอ เอส Point จ่ายแทนเงินสดได้เลยนะ โดย Point สองคะแนนเนี่ยมีค่าเท่ากับเงินสดหนึ่งบาท
หุยดีจังเลยอะแล้วแบบนี้ถ้าสมมติฉันจ่ายแบบใช้ เอ เอ เอส Point แค่ครึ่งเดียว แล้วอีกครึ่งจ่ายเป็นเงินสดได้ปะ
ได้สิแก แกอะสามารถเลือกได้เลยว่าจะจ่ายแบบไหน จะใช้ point จ่ายทั้งหมด หรือจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นเงินสดก็ได้เหมือนกัน
แบบนี้ก็มีอิสระในการใช้ เอ เอ เอส Point เลยอะดิ
ใช่แล้วแก แบบเนี้ยแกต้องย้ายมา เอ เอส แล้วแหละ บอกเลยว่าสิทธิพิเศษเพียบ
ได้เลย เดี๋ยวฉันย้ายค่ายมา เอ เอ เอส แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ไปเลี้ยงวันเกิดขวัญกันก่อนเถอะ
อืม ไปสิ
ไปกัน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ